ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย มีรายได้ด้วย วันนี้นะครับก็พามาชมลูกค้าเรานะครับ อันนี้เป็นแฟนคลับเรามาตั้ง 10 กว่าปีแล้ว แกไปทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับ แล้วก็เก็บตังค์ตั้งใจจะเก็บเงิน ลงมาทำธุรกิจทอถุงมือกับ Chenasupply นี่แหละครับ ก็ไปทำงานต่างประเทศอยู่เป็น 10 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสของพี่จิตพรนะครับ นั่งรถตรงมาจากลำพูนเลยนะครับ เพื่อนำถุงมือมาส่งที่ Chenasupply เรานะครับ1,000 กว่าโหล น่าจะประมาณ 1,800 โหลนะครับผม แล้วก็รับวัตถุดิบกลับไปด้วยในคราวเดียวกัน แล้วไหนๆเนี่ยเดินทางมาไกลแล้วเนี่ย ก็ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัว นี่ก็พาเพื่อนๆมาด้วย แล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะครับนำถุงมือมาส่งกันนี่วัตถุดิบกำลังรับกลับไปอยู่นะครับ เพื่อเอากลับไปผลิตต่อนะครับ ในล็อตถัดไปของพี่จิตพรเนี่ยก็ประมาณเดือนเศษๆนะครับ แกก็มาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เข้าที่เข้าทางหมดแล้ว ตอนแรกๆก็ตะขุกตะขักบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เหมารถมาเป็นรอบเลย เอาถุงมือมาส่งเต็มคันนะครับ แล้วก็รับวัตถุดิบกลับไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณจิตพรนะคะ มาจากจังหวัดลำพูน มาส่งถุงมือแล้วก็รับวัตถุดิบกลับไป เสร็จแล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อ <laughs> พักผ่อน